มา หลังฝนตกเนาะ เมื่อวานนี่ฝนตกมาค่อนข้างแรง สองผุนมันบ่อนอยู่กลางน้ำพุ่น อ้อโธ่
ต้องรีบแก้ไปเลยอุ้ยมันโดนออก
ดึงออกเลย ดึงทกขึ้นคือเบ็ดนี่ แป๊บเดียวสุก สวัสดีครับเต้ยบ้านนอกครับ วันนี้ว่าทุกท่านมาหาปลาอยู่หนองทุ่งใหญ่ นะครับ ก็มา หลังฝนตกเนาะ เมื่อวานนี่ฝนตกมาค่อนข้างแรง เราก็คิดว่าปลาขาวมันจะมา ออกมาง่อมอยู่แถวๆนี้แหละ ก็เลยเอาย่อมา มาตั้งไว้ ยกล่องเบิ่งนะครับ เอาปลาขาว แล้วก็ เอาแหมาหว่าน พ่อก็เอามองมานำ <laughs> บ่ได้อย่างใดก็ต้องได้อย่างหนึ่งแหละครับมื้อนี้เนาะ
ยับออกอีกแน่ยับออกมาปีอีกแน่
พ่อเฮ็ดอันห่านตั้ง ไว้ถ้ายกสะดุ้งอยู่ครับ
เออยับออกมาอีกโลดยับมาทางหลัง
ก็น้ำบ่เลิกครับ เบิ่งจากสีน้ำรถทางนั้นจะเป็นพื้นที่น้ำตื้นนะครับ ทางพี่จะเลิกน้องนี่ เพิ่นใส่มองอยู่นั่นครับ น้ำตื้นแต่ว่าก็ มีปลาอยู่ปลาขาวนะครับ
ยกสะดุ้งค่อยยกก็ได้บ่ต้องไปห้าวอีหยังมัน
บอนอยู่นี่ครับข้างหน้านี่ บอนแตกบ่ เห็นละ เอา นะครับ <laughs> ปลาตองบ่อนครับ ปลาขาวจะมีบ่บุ เห่าแบบ จังสีบ่ค่อยติดปลาขาวปานใดไหมครับ โอ้ ขาวใหญ่สองสามตัวอยู่ ครับปลาปลาสี่เส้นแหม่ ใหญ่ก็ปลาขาวหัวแข็งที่ได้อีกเหรอ ตัวนึง
สองอันมันบ่สิได้ป่ามันบ่มีมันบ่มา ลอยทิ่มไปนี่ล่ะ
ตอนเขาฟังน่าจะได้อยู่ครับ รอบนี้จะแตกบ่แตกครับบ่ได้ปลดแห วันอีกจักบาท นี่ละ <laughs> แตกแต่ที่แตกได้ หญ้าเต็มอยู่ พอใส่หม้องครับ หมองได้มีปลาขาวโดดสวนสารสวนสารน่ะมีหมูโดดดิ ขาวหน่อยจะโดดออกก่อน อันน่ะนี่โอ้ยแต่ตัวงามโดดออก โอ้ไปอีกแล้ว โอ้โหตัวใหญ่อยู่ โอ้ปะโถ พอเบิ่ง <laughs> เป็นหมูอ่ะ บกล้าล่างเลย ปลดออกก่อนครับป๊อดถูก ขาวให้ตัวงาม เจ็ดตัวป๊อดถูตัวงามเดี๋ยวไปเอาน้ำมาใส่กันครับ ผาบอนอยู่นี่ครับ สิบานหอดมันบ่หอดบ่หอดก็ลองเบิ่งละ อืม มาหอดก็เกือบแล้วครับ <laughs> บ่อนซื้อน่ะเนาะ หืม มึงครับ พอมีป่าบ่ นั่งเลยครับ มันมีปลาขาวหน่อยโดดเลย ส่งเงียบๆอ่ะ อุ้ยอุ้ย มาแล้วครับตัวหนึ่ง มีอีกวะ มีอยู่แต่ว่า อยู่ในตมครับบุระโอ้ เดี๋ยว ล้างออกกัน เออบาทละซ้ำนี่ก็เอาครับหกเจ็ดตัว ฮะ แต่ว่าขาวตัวงามอยู่ นี่ครับ นี่ สุดยอดอยู่
ฉันหลากมึงคน บ่ได้
โอ้บล่างเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอ้หลายอยู่
หลายตัว
อ่ามันรอดนี่โอ้ยน้ำน้ำ เออเออเออ
โอ้โอ้ลงบวกลงบวกลงบวก
โอ้ย
ในวานแฮอีกเด้อ ในบวกนี่
ขาวขาวดำหมดอรรถ
อืม
แหล่เบิด
ยากเด้ ยากน้ำฝุ่นขาวดำเด้
คันมันบ่โดดออกแข้งลายก็นี่เลยส่วนลายโดดออก ป่ะตัวงามตัวสวย
เออสวยโว้ยพอได้รีบพอถึง
โน้แมงเมา ปีกแมงเมาเต็มอยู่
คันมันพอกหมูป่ามันสิโดดออกคุ้งข้างคุ้งข้างเด้
อันดิ ก็มีอยู่ น้อยแน่ใหญ่แน่
มันนึงมันโดดออกปานนี้บ่โดดออก
มันมีป่า จักโตเลย สี่โตออกไปแล้วตัวหนึ่ง
บ่ออก
ต้องไต่ออกตัวหนึ่งมองเลยนี่
มามา
อืม โอ้ ถือปลาคอกะบ่ได้ดอกครับ มันดินลมแห้งทั้งดินลมทั้งเผาห้องมันเป็น เผาสั่นแห แหที แหห่างมากเพราะใครอยู่ เผาใหญ่ๆ แต่ก็มีโอกาสได้อยู่หรอวะหามันฟุก <laughs> โดดปะ บ่เห็นโดดจักตัวแต่ว่าก็มีป่าอยู่บ่โดดก็ได้ ตื่นเป็นไรมองหนีบ่ละบ่
อืม ออกแล้ว นี่บอลเขาได้ค่ะ
สามตัว
ลงไปเลย โอ้พี่หนุ่มคอขาวหลักๆเลย
ฮะ
ก็บอกว่าปวดน้ำกันนะ
เอา
<laughs> ขาวหลักเอา
ดีกว่าแม่น้ำเนย
โอ้ยหอยนี่
โอ้
เนี่ย ตึกสะดุ้งก็บ่ถือซ้ำบ้านแหตัว
<laughs> ติดตัวลงไม่ได้กินเมื่อวานหัวกินเลย
อืม สองผุนมันบอลอยู่กลางหน้าผุน
แสดงว่ามัน ปลามันสิหลายอยู่ดิ ห้าวันแหก็วันหน่อยๆนึงมันยังถือไป ก็เบิ่งศาสตร์ดีเว้ย
แล้วก็เจ้าซักซุ่มนึงซุ่มหน่อยก็ถือ ซุ่มลงมายังมันขึ้นนะ ปลาแต่ว่าปลาสลิดปลานี่หลายๆว่าจะ
อืม
ฟอง มันบ่ลงไตทั้งสองเสีย
อืม โอ้ยขี้ตมเมีย ว่าสิบ่มาน่ะ งานหูขี้ตมบ่มันท่าขี้เรือสิไข่อยู่ โอ้ยบ่ได้จักตัวเลยว่ะ
เอ้านี่เด้ตัวปลากระแยงนะ เห็นแล้วตัวของสีนี่เอง
เนี่ย ปากแง่ ปากแง่น้อยอันซุ่มนี่ แล้วมันถือสามเส้นใครเรื่องๆพุ่น อืมตัว
มันน้ำตื้นขึ้นนี่ ฝั่งนี้จะน้ำตื้น
เออ
แต่จะตั้งก็ติดนะ
เออ
เอาไว้
เอาวัดน่ะ
เอาพอบ่เอาเสียกมัดใส่แขนไว้ ได้ลงเอา โอ้หุ่นบอลอยู่กลางน้ำหุ่น เอาต่ำจะได้ล่ะ ตึ๊บค่อยๆ
เราเห็นบัดบ่อนอยู่อั่นปลากี่เห็นสิบ่ปัดโทปัดโท
<laughs>
นะ นี่เลย ส้มขึ้นที่ละเต็มนี่ เดี๋ยวนี่
ปลายังครับ
สอง
โอ้ มันเป็นปลา
ปุ๊บปั๊บเรียกเขาข้าง หมอน้ำห่อน
อยู่อันนั่นคือกันนั่น อยู่อันป้านพักอันเกษตรอันหน้าบ้าน
ปลาเอียงวะคือต่ำแห้งเลย
ไม่ป้าสีหั่น
ตึบตับตึบตับอยู่
ว่ามันมันสิออกตาย
ปลาขาว
แต่มือวันนี้แบบนี้
โอ้ โอ้
ปอดโถ
โอ้หลายบ่ต้องอันนี้แก้ขึ้นเลยโอ้ยยังโดดออกโอ้ย
<laughs> ออกสามโตแล้วรถ
ประมาณแหละ
ถึกมองมัน ถึกมูมันถึงสิละ
ตัวงามให้ปลาอันนี้เอ้าไปได้ปลากระแยงอีกเพิ่นโอ้บ่
ได้เก็บไปเยอะแล้ว
เออ อีกน้อยพอละ
นะครับนี่แหละปลารอบบางใดนี่บาทหนึ่งเนาะเออ งามงาม ไป
มันเต็มแล้วนะ
มันไว้
อืม
ฟองกันบ่
ปลาเอียงคือบอลเนี่ยนั้น
ฟองกันสี่ขึ้นกัน
ห่างกันว่าสัน
มันบ่ได้ของเด้อ
ไม่ใช่
ต่างคนต่างอยู่เด้อ
มีแต่มันจะของหินแหละเนี่ย <laughs> นั่นเห็นบ่ก้อนหินคักๆ
นี่นอนอน้ำนอนี่บ่
หินที่อยู่โคกทั้งไตก็จะมีหินแต่ว่ามันก็จะก้อนน้อยเนี่ยแหละ
อืม ออกละ
กา จักโตแหน่ตัวใหญ่
โอ้ย
<laughs> โอ้
เอออ๋อมาได้พี่พ่อ
เอาเอา
ล่างนะ
บ่ปล่อยให้มันดิ้นออกเลยดึงทกขึ้นคือเบ็ดนี่
หัวซักเลยสิ
<laughs>
โอ้ของพ่อตัวงามตัวใหญ่ ใหญ่กว่าสุดตัวแหละ ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกตัวอีกแล้ว
เอาเอา ขายไทยปลาคุยล่าม
เอออันเดียวเก้า
เก้า
เออ บ่มีอันอื่นมาแจมเลยปลาขาวหัวแข็งกับโอ้ปุ่นเนซุ่มหนึ่งนะ
อืม ไม่นะ
มันถือหลายอยู่ตัวนึง
กันได้ปลด
ตอนจะขี่ข้วย
ปลาขาวหัวแข็งคือว่ามีเหรอ
ค่อยยอกออก
ขี้ข้วยละมันไม่กิน
ว่านใส่ขี้ข้วยค่อยยอกเอาตัวตัวใหญ่ ขี่รถ
พักกินข้าวเที่ยงครับเดี๋ยว ดังไฟ ปิ้งปลา นะมื้อนี้เนาะ
ดังไฟกับบ่ติดเลย
เป็นร่องน้ำไหลลงมาครับผู้ใดเอารอบมาใส่ไว้บ่ เวลาฝนตกแห้งๆน้ำจะไหลมา เขาจะอาจจะคิดว่าปลามันจะบืนไปตามร่องนี่เนาะ จริงบ่มีปลาบืนหรอกครับ เมนูปลาขาว <laughs> ปลาขาวล้วนๆ หว่านแหก็ถึงแต่ปลาขาวแต่ก็มีปลาบูปลากาอยู่มันโตบ่ใหญ่นะครับ ปลาขาวนี่เรามากินกินกับตำบักหุ่ง ปลาขาวไข่ นะครับ น้ำบ่มาจักเที่ยบ้านเราก็ได้
ตากออกจากสิสุก
แป๊บเดียวสุกตาถั่วก็กินได้นะครับ กินกับตำซั่วครับไม่ ปิ้งปลา ปลาไข่อ้วนๆนะครับ กับม่วงคือก่อน
มันเป็น ดินได้อยู่
ว้าเบาบาปเนาะ
เอาพักกินข้าวก่อนนะครับมา
มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าว
นะครับ
<laughs> กินข้าวสวยนำกัน
ข้าวเที่ยงเฮา ข้าวเที่ยงบ่ายนิดนึงนะครับ
มาเที่ยง
จ้า
มาเที่ยงกับบ้านน้ำกัน
ก็
มาครับมามามา
ปลาโอ้ถึกดีคักหมานอยู่มื้อนี้นะครับ อ้าว
กำลังหิวคักเลย
จังไปเบิ่งปลารวมสุดท้ายเราจะได้หลายปานใด แต่ว่ามื้อนี้มาว่าจะเอาหลายอย่างหลายแนวอยู่ เฮามายกสะดุ้งยกยอแล้วก็ใส่มองแต่ว่า สุดท้ายแล้วสะดุ้งก็บ่ถึก
ยกย่อกัน ยกเมีย ซื่อๆที่
นะครับ เพราะว่าเฮามาแบบสุ่มๆมาเฮาก็บ่รู้ดอกว่าอันใดจะได้เนาะมาได้แห
น้ำบ่มี
นะครับ
น้ำอร่อย
แหมองก็บ่ถึก น้ำบ่ไหล แต่ว่าทุกปีนะถ้าเกิดน้ำไหลคลองนี่ครับมันจะเป็นคลอง ที่น้ำไหลจากอ่างใหญ่ลงมานะครับนี่คลองทางข้างเฮานี่ มาลัดเอาปลายามนั้นโอ้สุดยอดเลยครับมีทุกชนิดปลาดุกปลาคอปลาตะเพียน
ให้ปูให้ปู
นะครับตัวงาม พากินข้าวก่อนวันนี้กินง่ายๆก่อนนะครับ
นั่นน่ะจะได้มันตัว บอกกันไว้อยู่ อืมฝูงบินต่ำนี่แค่ไว้
กินข้าวปลามันก็จั่งซี้ล่ะ ญาติกันครับ
กินข้าวทงมองข้าวปลา
คู่น้อง
น้ำกันเด้อป่วยเอา
มือหนาหันมันคนนี้
โอ้บรรยากาศมื้อนี้บ่ค่อยแดดปานใดนะครับเป็น
โอ้ครับครับ
ร่มๆเพราะว่าเมฆหลาย
หัว
บ่มีฝนเดะเมฆหลายซื่อๆ
พอเห็นอยู่ดีมื้อนี้เนาะ อันมื้อจังหนึ่งโอ้ร้อนคัก
ครับ
โอ้แซ่บมันยังก็บ่แซ่บ
มันก็
แกงก็บ่แซ่บ
หาเบิ่งปลานำกันครับปลารวมเฮา
อือ
นะ <laughs> เครื่องติก
ท้องติกพุ่นน่ะ
นะครับ
ปลางามคัก
ปลาเป็นปลาขาวหลังหนามหรือปลา
ปลาขาลังน้ำยี่ห้อเดียวเลย
ปลาตาดำ
บ่ยี่ห้อเดียวดอกว่ามีแต่ปลาบูติดมาอยู่กับอันนี้
ปลาบูส่วนหลายเขาก็ปล่อยมันตัวน้อยแต่ว่าตัวใดปล่อยบ่ได้ก็เอามานำแต่ว่าปลาขาวตัวงามคักเนาะ
อืม
ปลาสามสี่เส้นพู้นเดะนะครับแต่ว่า ส่วนหลายมันหลอดเด้ <laughs> ปลาโดดซ้อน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 ซุมันหลอดเนาะ มื้อหน้าครับลุยกันต่อละเพราะว่าพื้นที่ยังเหลือหลายอยู่ทางพู้นเราก็บ่ทันได้ไป หาอยู่หากิน นะครับ อาจจะมีปลาขาวตัวใหญ่นะ สำหรับมื้อนี้เนาะต้องฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับครับพบกันคลิปหน้าครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมครับ เต้ยบ้านนอกขอลาไปก่อน สวัสดีครับ